I don't really want no friends, no. Is it cool that I go
บ้าน
ตัวนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปอีกห้องหนึ่งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีเยอะมากมาย เพราะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะจะทำอยู่บนเรียกว่าไหล่เขาเนาะเนี่ยค่ะจะเป็นชั้นๆขึ้นไป
เขาแปลกๆลาดเทมาเลย
ตกแต่ง ตกแต่งนะคะ สวยงามด้วยการปูหินนะคะ ปูหินปูอิฐ ไปดูบ้านใช่ไหม อ๋อ ไปดูแบบบ้านทรงไทยสมัยก่อนของชาวภาคใต้กันนะคะ ว้าว มีปกข้างๆนี่ก็เต็มไปด้วยต้นตีน <laughs> อะไรนะ ต้นตีนอะไรนะเรียก
ตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกอ้าวเรียกชื่อไม่ถูกตีนตุ๊กแก ที่บ้านปลูกไว้แต่ต้องรื้อออกเพราะว่าเขาเขาเลื้อยเราไม่มีเวลาตกแต่งถ้าอยู่ในกำแพงเนี่ยตกแต่งได้ดีนะคะ คือมีเวลาตกแต่งเขาก็จะสวยงาม แต่ถ้าเราปล่อยเขาเลื้อยโตเขาก็จะใหญ่โตไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย
นี่อันนี้ห้องไม่เข้า
ตอนนี้เข้าสู่ห้องการละลำนะคะ ฟ้อนลำของชาวภาคใต้นั่นก็คือเขาเรียกว่ามโนราเนาะเนี่ยค่ะ เป็นรูปปั้นรูปปั้นโนราสวยงามมากๆเลย แล้วก็จะมีเสียงเพลงของโนรานะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้ นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นเป็นกองนะคะ เครื่องดนตรีนะคะ ราชาเครื่องตัวหนังสือมันจางไปแล้วเนาะ ดนตรีปักใต้นะคะ ก็จะมีพวกกองต่างๆนะคะ มีหลากหลายกองเนี่ยค่ะ ก็จะมีภาพท่ารำแม่ลายท่ารำหลักนะคะของโนรานะคะ นี่ก็จะมีรูปปั้นนะคะ จำลองการเล่นเครื่องดนตรีของชาวภาคใต้ มีลิเกป่าด้วยนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นภาพวาดเออเป็นภาพรูปถ่าย เป็นภาพรูปถ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นลองเงงและล่อแหงงแหงงแหงง <laughs> ลองลองเงงและล่อแหงงนะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นการละลำของชาวภาคใต้นะคะท่าลำนี่ค่ะอันนี้จะเป็นหนังตะลุงเลยนะคะ จะเป็นจอที่เล่นหนังหนังตะลุงนะคะ เขาจะมีคนชักหนังตะลุงอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นฉากหลัง เป็นด้านหลัง แต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็นฉากเหมือนกับเราดูโรงหนังอ่ะเนาะฮะ เหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนฉายภาพยนตร์อ่าแต่ว่าก็ทำเป็นหนังตะลุงนะคะ คนดูก็จะนั่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็หนังตะลุงก็จะเล่นรูปร่างนะคะ ชักเป็นการเรียกว่า
เชิดข้างหลัง
เชิดอ๋อเขาเรียกว่าเชิด นี่เราจะเข้ามาดูห้องเชิดข้างหลังนะคะ นี่เป็นห้องเชิดของการเล่น การเล่นเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะป๊า
ตะลุง
หนังตะลุงอ่าเขาเรียกว่าการเล่นหนังตะลุง
ตัวละครก็มีหลายตัวอ่ะแล้ว
ก็จะมี
ตัวละครมี
คนคนคนเชิดจะนั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ
ตัวเก่งดังๆก็คือ
แล้วก็จะมีตัวละครนะคะ ตัวละครก็จะมีชื่อ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เท่งดัง
มีนู่นนะคะ ไอ้เท่ง
เท่งแล้วก็ไอ้หนูนุ้ย
ไอ้เท่งใช่ไหมคะ แล้วก็หนูนุ้ย แล้วก็หยอดทองเออยอดทอง
ไอ้ทอง สมอขวัญเมืองสีแก้ว
สมอ ขวัญเมือง สีแก้ว
ที่หลักๆก็คือสองตัวนี้
แล้วก็ แข้ง
ตลก
โถ จีนจองนะคะ ก็จะมีนะคะ มีตัวละครส่วนใหญ่ก็ ก็คนคนจะรู้จัก ตัวละครเนี่ยเด่นเด่นเด่นดังมากที่สุดก็คือเท่งนะคะ
คือเท่ง ไม่ใช่เถิดเทิงนะ
<laughs> เป็นเท่งหนังตะลุงนะคะเนี่ยค่ะตัวตลกหนังตะลุง
สองตัวเนี่ยตลกนุ้ย
เป็นตัวตลกนะคะ เวลาผู้เชิดนะคะเขาก็จะพาก
แล้วก็แล้วก็มีนางเอกเจ้าเมือง
เกี่ยวกับตลกตลกให้เรา
ก็มีเจ้าเจ้าเมือง
ดูแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินในการดูหนังตะลุงนะคะ
ก็มีเจ้าเมืองกับ
มีเจ้าเมืองมีอะไรนี่ก็จะมีเป็นเเขาเรียกว่าละครละครตัวประกอบเนาะแต่ตัวเอกก็คือ
กับนางเอก พระราชาอะไรพวกเนี้ย
ไอเท่งนะคะนะคะ
พวกนี้ตลก
คนนี้เป็นตัวประกอบนะคะ เป็นตัวที่หุ่นเชิดตัวประกอบนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บเงินตราสมัยก่อนนะคะ เป็นเงินตราที่ว่าใช้แลกเปลี่ยนสินค้าเมื่อสมัยก่อน นะคะ จะมี ตั้งแต่รุ่นเป็นเรียกอะไรอะคะ เป็นนะคะใครเคยทานบ้างเอ่ย เป็นเงินไซ เงินไซซีทรงเลข ทรงกลมก็มีนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่เป็นบ้านโบราณ บ้านเรือนสมัยก่อนเป็นบ้านทำจากบ้านไม้นะคะทำไม้ทั้งหลังเลย เป็นตัวบ้านทำจากไม้ทั้งหลังเลย ก็จะออกแบบ ต่างกัน นะคะ มีลวดลายมีดีไซน์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวเหมือนกันศาสตร์เนาะ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เราจะเรียกกันศาสตร์ค้ำออกมา ทางด้านนี้ก็จะเป็นเชิงชายที่ไม่ได้ค้ำออกมา นี่ค่ะตัวบ้าน บ้านโบราณสมัยก่อน เราไปชมกันนะ มุมนี้นะคะจะเป็นเรียกว่า เนินเขาลงไปนะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ ต้นไม้ก็จะ อยู่ ลดหลั่นลงไปนะคะ ตรงนี้มีทางบันไดเดินลงไปนะคะ ไปชมวิวข้างล่างได้ ตรงนั้นน่าจะถึงแม่น้ำไหมแนน ถึงใช่ไหมคะ โอ้ถึงนู่นเลย ตอนนี้เราก็จะออกจากพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปท่องเที่ยวอีกแห่งใหม่นะคะดูมาติดตามกันว่ารักจังจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ในจุดนี้ก็เดินชมทุกห้องแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เรียกว่ามีแหล่งให้ศึกษามากมายเลยนะคะ ว่าใครสนใจแบบไหนนะคะ มีแต่ละห้องก็จะมีแบ่งเป็นห้องๆเพื่อนๆหรือว่าใครนะคะที่มาเที่ยวทางจังหวัดสงขลาสามารถมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะเปิดทุกวันไม่เว้น
ค่ะในวันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์อะไรนะน้องแนน
สวนประวัติศาสตร์คดีศึกษาค่ะ
อ่าตอนนี้เราดูจบทุกห้องแล้วนะคะ ชื่นชมเรียกว่าอิ่มเต็มที่เลย และในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปท่องเที่ยวอีกสถานที่จุดอื่น จุดต่อไปเป็นอะไรจ๊ะน้องแนน
วัดพระโค
วัดพระโคกนะคะ เราจะไปท่องเที่ยววัดพระโคกที่สงขลาแห่งนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ คลิปนี้ของเอ่อในจุดที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นี้เราจะปิดกล้องแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณไกด์น้องแนนนะคะคลิปวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Better when I'm with you.